จุดตรวจสัมภาระของนักศึกษาเส้นทางธรรมชาติดอยหลวงเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ จุดนี้เป็นจุดเตรียมคัดแยกขยะก่อนนำไปทิ้งอย่างเข้มงวด เป็นหนึ่งในขั้นตอนการบริหารจัดการการท่องเที่ยวภายในชุมชน ของภาคประชาชน เจ้าหน้าที่ และคณะกรรมการในพื้นที่สงวนชีวมณฑล เพื่อแก้ไขปัญหาขยะบนดอยหลวงเชียงดาวแบบมีส่วนร่วม ด้วยจำนวนของเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาวที่มีค่อนข้างน้อย ทำให้ไม่สามารถดูแลนักท่องเที่ยวได้อย่างทั่วถึง จึงมีการเปิดโอกาสให้ภาคประชาสังคมในพื้นที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเป็นปีแรก เช่นการนำนักสื่อความหมายธรรมชาติที่เป็นคนในพื้นที่เข้ามาเป็นอาสาสมัครในการให้ความรู้นักท่องเที่ยว
ปีนี้นะครับ ซึ่งมีการบริหารจัดการร่วมกันนะครับ ระหว่าง หน่วยงานของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับ กับ องค์กรต่างๆนะครับ มีภาคประชาสังคมอะไรต่างๆนะครับ ก็เอาข้อชี้แนะชี้นำที่ที่ได้จากการพูดคุยนะครับ มากำหนดเป็นมาตรการนะครับว่าทุกคนที่ขึ้นดอยหลวงเชียงดาวนะครับ ที่ที่มามาปีนี้นะครับ จะต้อง ตรวจ สัมภาระ ที่จะเป็นขยะได้
คณะกรรมการภาคประชาสังคมในพื้นที่สงวนชีวมณฑลบอกว่า จากเดิมการจัดการไม่มีรูปแบบ ไม่มีเวทีที่ทำให้ประชาชนในพื้นที่ได้แสดงความคิดเห็น ทำให้การเปิดให้มีการจัดการร่วมกันในปีนี้ นับเป็นเรื่องที่ดี เพราะคนในพื้นที่มีความเข้าใจบริบทธรรมชาติในพื้นที่
โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยที่ได้เริ่มเนาะ ร่วมกิจกรรมทั้งภาคเอกชนและก็หน่วยงานของในพื้นที่เองก็เข้าใจ ในปัญหาตั้งแต่ต้นละจริงๆแล้วทุกคนอยากอยากจะเห็นการพัฒนาหรือว่าของพื้นที่ของแต่ละ ของแต่ละจุดเนี่ยขึ้นแต่ว่าด้วยข้อจำกัดของแต่ละฝ่ายทาง เจ้าหน้าที่ก็มีกฎหมายที่ต้องรักษาส่วนชาวบ้านก็ ไม่มีความเข้าใจในในเขตจริงๆนะครับแล้วก็ความชัดเจนด้วย ก็ทำให้ เมื่อก่อนนี้ไม่มันไม่มีพื้นที่หรือว่า เวทีที่ให้พูดคุยกัน
สถิตินักท่องเที่ยวที่เดินทางขึ้นไปยังเส้นทางศึกษาธรรมชาติดอยหลวงเชียงดาวในปีนี้ นับว่ามีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น จากเดิมที่ตัวเลขนักท่องเที่ยวในช่วงเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนนักท่องเที่ยวประมาณ หนึ่งพันสามร้อย คน แต่ในปีนี้เพิ่มมาเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย คน วีรพัฒน์ยาตรา Thai PBS รายงาน